สวัสดีค่ะ ใครกำลังมองหาตู้วางรองเท้าที่ฟังก์ชันครบพร้อมการใช้งานสะดวกต้องรุ่นนี้เลย WS-124 ขนาด1เมตร20 เซนสไตล์มินิมอลที่มีความสูงของตู้อยู่ที่ 90 เซน ความลึกอยู่ที่ 35 เซน และขนาดหน้ากว้างอยู่ที่1เมตร20 เซนค่ะ โดยจะมีชั้นแยกวางรองเท้าได้เกือบถึง 20 คู่ มีช่องเก็บของอเนกประสงค์ด้านบนที่ลูกค้าสามารถเลือกเก็บได้สะดวกเลย ที่สำคัญมีหลากสีให้ลูกค้าได้เลือก สวยๆ แบบนี้มาในราคาเพียง 2,950 บาทเท่านั้นค่ะ โดยเรามีหน้าร้านที่ถนนสาธุประดิษฐ์ติดริมถนนใหญ่ ตรงข้ามกับปากซอยสาธุประดิษฐ์ 54 ร้านเปิดทุกวันตั้งแต่ 9 โมงครึ่งถึง 6 โมงครึ่ง แถมยังจัดส่งฟรีทั่วกรุงเทพและปริมณฑล และยังมีบริการจัดส่งให้ทั่วประเทศ แต่จะมีค่าจัดส่งในแต่ละจังหวัดจะไม่เท่ากัน ลูกค้าสามารถทักแชทหรือโทรมาสอบถามที่เบอร์ของพลอยด้านล่างได้เลยนะคะ